สวัสดีครับพบกับผมออฟฟี่ฟาร์มเกษตรในช่องสวนเกษตรท้ายบ้านนะครับ ข้าวกขสี่สิบสามตอนนี้ก็ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วนะครับผม วันนี้วันที่สิบสี่เมษายน สองห้าหกสี่นะครับผม นี่นะครับ เราจะเกี่ยวหลังสงกรานต์นะครับตามจริงก็ ก็พอเกี่ยวตั้งแต่ก่อนสงกรานต์แล้วนะครับผม ครับสวยงามมาก เรามาดูรวงกันชัดๆนะครับว่า รวงจะใหญ่ไหม ข้าวก็ได้ล้มนะครับผมลมมันแรงนะครับฤดูนี้อันนี้นะครับรวง เราก็ลองมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ กี่กระสอบนะครับผม ผมประเมินคร่าวๆว่า แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กระสอบนะครับผม ครับสำหรับข้าวพันธุ์กขสี่สิบสามตอนนี้ก็ได้เกี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้ทั้งหมดอ่าสี่ตันนะครับผม กับสี่ไร่ของเราก็ถือว่า ผ่านนะครับผม นี่นะครับผม ก็เกี่ยวมาสดๆร้อนๆเลยนะครับผมเกี่ยวตอนกลางคืนด้วย นี่นะครับเดี๋ยวผมพามาดูใกล้ๆนะครับผม นี่นะครับ ต่อไปผมจะทำการตากไว้จนกว่ามันจะแห้งดีนะครับผม นี่นะครับ ได้เยอะเลยนะครับ สำหรับสมาชิกท่านไหนหรือเพื่อนๆท่านไหนต้องการ พันธุ์ข้าวนะครับผมพันธุ์ข้าวก็ทักมาหลังบ้านได้นะครับผมพันธุ์ข้าวเพื่อที่จะ เอานำไปปลูกนะครับผมหรือว่าต้องการข้าวสารนะครับผมข้าวสารสำหรับ ไปรับประทานก็ ติดต่อผ่านหลังบ้านผมได้เลยนะครับผม อ่าแล้ว อ่าบอกว่าได้ติดตามตามช่องทางไหนนะครับผมเช่น ได้ผ่าน ติดตามผ่าน YouTube นะครับผมผมก็จะมีราคาพิเศษให้นะครับผม สำหรับ การทำข้าวนาตมนะครับผมกขสี่สิบสามซึ่งเป็นข้าวนาปรังนะครับ ก็ เสร็จสิ้นนะครับผมภารกิจเสร็จเสร็จสิ้นถือว่าผ่านเลยนะครับผมกับการ ทำข้าวครั้งแรกของผมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปตากข้าวก่อนนะครับผม สวัสดีครับ